มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับที่สอบถามเรื่อง Merristelomis นะครับซึ่งเป็นตัวชะลอวัย ตัวนี้เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมรางวัลโนเบลนะครับซึ่งเขาวิจัยในเรื่องของการเพิ่มเทโลเมียร์ปลายโครโมโซมนะครับซึ่งมันทำให้เซลล์ของเราเนี่ยสามารถทำงานได้ได้ดีนะครับแล้วก็อ่อนวัยลงนะครับหมายความว่าถ้าเรื่องของความสวยความงามเนี่ยมันก็จะไม่แก่เร็ว มันก็จะไม่เสื่อมเร็ว มันก็ไม่โทรมเร็วนะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะดูย้อนวัยได้นะครับ ตัวนี้นะครับมี ผู้คนสนใจแล้วก็ถามว่าเฮ้ยตัวนี้มีระบบไหมมีระบบที่จะช่วยหรือเปล่าตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับเป็นตัว sales page ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปแชร์เอาไปบอกต่อได้เลยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะครับไม่ต้องเตรียม sales page ไม่ต้องทำข้อมูลอะไรทั้งสิ้น มีหน้าที่แชร์ออกไปนะครับแล้วรับคอมมิชชั่นนะครับคอมมิชชั่นกล่องละ สองร้อย บาทนะครับแล้วก็คนที่อยากจะทดลองไปใช้ก็สามารถไปซื้อไปใช้ได้เลยนะครับใช้ระบบได้นะครับแล้วก็คนที่ยังไม่มีทุนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ตัวนี้นะครับสามารถต่อยอดได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบเออตั้งใจจริงๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะ อยากจะสร้างทีมขายก็สามารถที่สร้างทีมขายได้นะครับแล้วก็จะมีรายได้จากส่วนต่างจากทีมขายได้ด้วยนะครับซึ่งขายง่ายมากนะครับเพราะว่ากล่องหนึ่งคุณจะได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียว ไม่น้อยนะฮะดังนั้นใครที่อยากจะใช้เวลานี้ในการศึกษานะครับหรืออยากจะดูตัวอย่าง sales page ยังไงก็ติดต่อนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าวิธีการทำเงินบนโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โหมันมีหลากหลายวิธีมากนะฮะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะกับ Merristelomis ครับ